มีแบ็ควอลคอนดนอเต็เที่มังโก้นะวอล์ฟอร์เวิร์มีเ็หลับคอนแบชั่นะคที่สองล็อกแอลนะล็อกสาฮอปครับวีดีดีนับที่เวับเธินะขอทีสองช้าช้าสามังโก้ขอสเลกติมิกแบ็คโอเนทั์าี่สนะครับเล็เตอรแอแบ็นะคะ วอดนะกิ๊กทวินนะดิฉันพอนเลอร์ดับเบิล D S เร็จแล้วก็ดับเบิแทบนะจ๊ะมากรียมหวานชูคโโอ้ไปไปเบี้เบี่บ็อกเซ็ตชดช่าเอามีแบ็คมีแบ็คบอกดี าเต็มนี้ครับบล็อกเต็มอุจชามีอเตอร์ทำไม่มกิทีโบเราต้องต้เวอร์งสแดอแบอไส่ล็อกอร์อไม่มพห้เจอปอสีจาพีาบังอิวอชาจิใสมาโบพอไสเธอฮะ

ดับเ,เบิ้ลนะเอ็กซ์มาเดับเบิลครับแาวแบงค์ับเบรบกว่าจบรอบนี้แล้ว่าบล็อกเลยนะคุณจาฝายดับเบิ้ลครับ,บเ,เลไปนี่ยาหาบลอก้วยงที่รสึกงยังมที่ก่างส่งทเาล yeah ¡Sí! Bác Lê qua Phương Con Chê Thao Double Lê Khoa đối với bây pizza 1 2